สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงมาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ โอเคนะครับมีประเด็นอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับมีการยกประเด็นเรื่องนี้มาจาก MEN นะครับเกี่ยวกับตัวเลือก5ตัวเลือกนะครับถ้าเกิดแมนยูเนี่ย ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาโอเดนกาโลเข้ามา เสริมแนวรุกเพิ่มเติมแบบถาวรนะครับซึ่งตอนนี้ ต้องบอกว่าสัญญาของอิกาโลใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมีประเด็นของอิกาโลมาฝากกันด้วย นะฮะแต่ว่าเอาตอนนี้ก่อนนะครับ เขาได้มีการเคาะ5ตัวเลือกมาที่แบบ เป็นกองหน้ามากประสบการณ์นะครับแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับรวมๆกันนะฮะ ซึ่งมีใครบ้างนะครับ MEN แนะนำกันเข้ามานะครับคนทำสกู๊ปเนี่ยก็เป็นริชาร์ดเฟย์นะครับ คนแรกนะครับคนแรกเขาบอกว่าเป็นโซโลมอนลอนดอนนะฮะ กองหน้ารายนี้จริงๆก็อยู่ในตัวเลือกของแมนยูตั้งแต่ช่วงมกรานะครับแต่ว่าคือแมนยูไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับติดต่อไปแหละแต่ว่าพอถึงเวลา ข่าวก็เงียบไปนะครับนักเตะก็ เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแมนยูติดต่อมาจริงในช่วงมกรานะครับนะแต่ว่าอยู่ดี มันก็เป็นดีลแบบครึ่งทางนะฮะมันไม่ได้แบบจบดีลกันนะครับสุดท้ายแมนยูก็ ไปลงเอยอิกาโลมากกว่านะครับในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่เป็นกองหน้าประสบการณ์สูงถ้าเกิด อยากได้แบบคล้ายๆกับอิกาโลอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอดิสันคาบานี่นะครับก็ยังคงมีข่าววนเวียนกับแมนยูออกมาแบบเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับเป็นตัวเลือกที่2กันไปนะฮะ ส่วนตัวเลือกที่3ครับเป็นเดสเมอร์เทนนะครับกองหน้าตัวเก่าของนาโปลีนะครับอายุก็เริ่มมากแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีดีอยู่นะครับ วัย33ปีแล้วนะครับ ซึ่งคาดกันว่าสัญญาก็ใกล้หมดใช่ไหมครับมีแนวทางว่าน่าจะมา พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลหน้านะครับซึ่งส่วนใหญ่มีข่าวกับทางเชลซีก็ มีข่าวอยู่กับแมนยูอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่มากประสบการณ์แล้วก็ฝีเท้าดี โจชัวคิงนะครับก็เป็นกองหน้าที่อายุ ถามว่ามันก็เยอะยังก็อยู่ระดับกลางๆแล้วกันนะครับก็ยังไม่ได้สูงในระดับแบบ30ต้นๆสักเท่าไหร่นะครับแต่คือใกล้ๆแล้วแหละนะครับนะ28 29 ปีแล้วนะครับสำหรับโจชัวคิงนะก็ ตั้งแต่รายนี้เคยมีข่าวทางแมนยูนะครับในช่วงมกราแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยเจจาค่าตัวไม่ลงตัวนะครับก็เลยไม่ได้ย้ายกันไปก็เป็นตัวเลือกที่4ที่ MEN เนี่ย ยกกันเข้ามานะครับแล้วก็รายสุดท้ายเป็นเชนลองนะครับ คนนี้ราคาถูกแน่นะครับมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเยอะด้วยนะครับก็น่าจะยืมตัวกันมาหรือว่าน่าจะดึงตัวกันมาใช้ชั่วคราวก็ได้ถ้าเกิดต้องการกองหน้ามากประสบการณ์นะครับก็วัย33ปีแล้วนะครับนี่คือกองหน้าที่ ว่ากันว่าน่าจะเป็นตัวทดแทนอิกาโลได้นะครับแบบชั่วคราวถ้าเกิดแมนยูต้องการแบบประเภทกองหน้าแบบชั่วคราวจริงๆก็ประมาณนี้แหละฮะพวกกองหน้ามีประสบการณ์อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับข้ามกันต่อไปครับ มีประเด็นที่เอามาฝากกันจากสกายปอร์ตนะครับสกายปอร์ตเนี่ยได้มีการเล่นข่าวออกมาครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวให้ความสนใจกองหน้าดาวรุ่งอย่างเดนนี่โรดเดอร์นะครับที่จะหมดสัญญากับทางเรดดิ้งในช่วงสิ้นเดือนหน้านะครับแมนยูเนี่ยก็เตรียมที่จะมีโปรเจกต์ในเรื่องของการซื้อพวกแบบผู้เล่นอายุน้อยมาตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นแมนยูเซ็นพวกกองหน้าดาวรุ่งมาหลายรายเข้าสู่ทีมเยาวชนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็นักเตะรายนี้วัย19 ปีแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะเซ็นกันเข้ามาเพื่อทีมเยาวชนอะ วัย19เนี่ยมันก็เหมาะสมที่จะเล่นชุดใหญ่ได้แล้วแหละนะครับก็น่าจะมีการเล่นดึงมาเล่นชุดใหญ่ไปเลยแล้วก็ เป็นการซื้อมาเพิ่มเติมในตำแหน่งกองหน้าด้วยนะครับนะเพราะว่านักเตะรายนี้เล่นกองหน้าได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แน่นอนนะครับเพราะว่าสัญญาใกล้หมด แต่แมนยูเนี่ยต้องแข่งกับวูล์ฟแฮมป์ตันที่เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ให้ความสนใจกองหน้ารายนี้ด้วยนะครับก็ ใครดูฟอร์มแล้วก็ นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนะสำหรับกองหน้ารายนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจจากการเล่นออกมาจากสกายปอร์ตนะครับ กองหน้าที่เราก็ยังมีข่าววนเวียนกับการมองหากองหน้าแบบต่อเนื่องนะครับก็โอเคประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของโอเดียนกาโลเอามาฝากกันนะครับ ดีนาสันก่อนดีกว่านะครับมี2ประเด็นหลักๆเลยจากเทเลกราฟนะครับ เป็นเรื่องราวของดีนาสันก่อนนะครับดีนาสันเนี่ยนะครับก็มีรายงานจากเทเลกราฟนะครับสำหรับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเรารายนี้แต่ว่าอายุอานามเนี่ยมันก็ เกินคำที่เรียกว่าดาวรุ่งได้แล้วแหละนะครับก็คือ ทางแมนยูเนี่ยปล่อยไปให้เชฟฟิลด์ใช้งานนะครับแล้วก็ผลงานดีโดยเฉพาะว่ากันว่าฤดูกาลนี้นะครับก็ คือ มันมีปัญหาตรงที่ว่า โปรแกรมมันยังไม่หมดนะครับแต่ทีนี้สัญญามันหมดก่อนนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็มีข่าวว่า แมนยูอาจจะดึงตัวกลับมาเพื่อตัดกำลังเชฟฟิลด์เลยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าล่าสุดเทเลกราฟ สื่อดังของอังกฤษบอกว่า แมนยูพร้อมต่อเวลาให้กับทางเชฟฟิลด์นะฮะให้กับ ดีนาสันเนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้จนจบฤดูกาลนะครับ นะแล้วคอยมาว่ากันหลังจาก ในช่วงจบฤดูกาลนี้ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับว่าจะปล่อยอีกรอบไหม หรือว่าจะปล่อยถาวรหรือว่าจะมีแนวทางการให้ดีนาสันอยู่กับทีมต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้า นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าคือแมนยูก็ไม่อยากแบบทำร้าย นะครับโดยการที่ไปดึงตัวกลับมาทั้งที่โอเคแหละมันมีสิทธิ์ที่จะดึงกลับมาได้เพราะว่าสัญญาหมดไงแต่ที่แมนยูทำเนี่ยก็คือแบบเห็นใจเชฟฟิลด์แล้วกันแล้วก็ปล่อยให้เชฟฟิลด์ใช้แบบจนจบฤดูกาลหรือว่าสามารถยืดสัญญาการยืมตัวไปได้อีกนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เล่นกันออกมาจริงๆผมก็พูดกันออกมาแล้ว ก่อนหน้านั้นนะคลิปก่อนหน้านั้นว่า คือทางออกที่ดีที่สุดก็คือปล่อยยืมตัวไปอีกครับคือดึงกลับมาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราก็ต้องใช้ DKR ใช้โรเมโรรีแกนอยู่แล้วอะนะครับ ดีนกลับมาก็เอามาแบบ มาซ้อมเฉยๆมานั่งตัวสำรองเฉยๆอะผมคิดว่าทางออกแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับปล่อยให้อยู่กับทางเชฟฟิลด์จนจบฤดูกาล นะครับแล้วก็ปล่อยให้นักเตะมันลงทุกเกมมันน่าจะคุ้มค่ามากกว่า นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของดีนเนลสันที่แมนยูอนุญาตให้เชฟฟิลด์ใช้งานดีนเนลสันต่อไปจนจบฤดูกาลได้นะครับ โอเคครับก็ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวของอิกาโร่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันไม่ชัดเจนครับว่ามันจะลงเอยอย่างไร นะครับตอนนี้มันก็ไปไปมาแหละนะครับในเรื่องของกระแสอิกาโร่นะ ซึ่งมันมี2กระแสด้วยกันนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาค่อนข้างน่าเชื่อถือมากนะครับ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า The Times เนี่ยบอกว่า อิกาโร่เนี่ย จะอำลาทีมนะครับแล้วก็เตรียมกลับจีนในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วทางเซี่ยงไฮ้เองก็เตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ด้วยนะครับค่าเหนื่อยมหาศาลบวกกับทั้ง การเซ็นสัญญาระยะเวลา4ปีด้วยกันนะครับประเคนให้เต็มที่เลยนะครับนะถ้าเกิดอิกาโร่กลับมานะนั้นเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเติมจริงข่าวมันออกมานานแล้วแต่ว่าเดอะไทม์ก็เอามาคอกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดจะปล่อยจริงๆนะครับคือ ถ้าปล่อยอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันกับเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยต้องการปล่อยแบบถาวรเท่านั้นไงทำให้เรื่องนี้ก็ยังเป็นแบบ เรื่องที่ค้างคากันอยู่นะครับเพราะว่าแมนยูแบบใจจริงอ่ะอยากยืมให้มันจบฤดูกาลก่อนนะครับคอยมาว่ากันในช่วงซัมเมอร์ดีกว่านะครับว่าจะเอาอย่างไรต่อไปว่าจะเซ็น ถาวรหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ทีนี้อีกกระแสหนึ่งอย่างเทเลกราฟครับเทเลกราฟเนี่ยก็เป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเช่นเดียวกันเล่นกันออกมานะครับเขาก็บอกว่า แมนยูเนี่ยกำลังหาทางออกนะครับกำลังหาทางออกในเรื่องของการต่อสัญญายืมตัวกับอิกาโร่ออกไปอีกนะครับแล้วก็แมนยูกำลังพูดคุยกับเซี่ยงไฮ้ต้นสังกัดของทางอิกาโร่ในช่วงสัปดาห์นี้อีกด้วย นะครับนี่คือเรื่องราวที่เล่นกันออกมาแบบโอ้โหมันสับสนนะว่ามันจะลงเอยอย่างไรแต่ที่แน่คือต้องลงเอยในช่วงสัปดาห์นี้ให้ได้เพราะว่า อาทิตย์หน้าก็สิ้นเดือนแล้วนะครับสัญญาก็จะหมดแล้วนะฮะมันไม่มีเวลาตัดสินใจมากพอนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบเร่ง อีกทั้งสกายปอร์ตนะครับผมเพิ่มให้ผมไปเจอมาสกายปอร์ตบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงนิ่งเฉยเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาซื้อถาวรสำหรับอิกาโร่นะครับนะแล้วก็ ในเรื่องของสัญญาเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วนะครับมันก็มีโอกาสไปได้ที่อิกาโร่เนี่ย อาจจะต้องกลับนะครับกลับลีกจีนอย่างเป็นทางการนะฮะ นะก็นี่คือสิ่งที่สกายปอร์ตเล่นกันออกมานะครับ คือมันสับสนมากครับณเวลานี้นะครับมันเชื่อได้หมดนะครับสกายปอร์ตเดอะไทม์เทเลกราฟเนี่ยเป็นสื่อใหญ่ทั้งนั้นนะครับสื่อที่แบบมันมีมูลระดับแบบ 60-70% ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันตอนนี้ มันอยู่ที่สโมสรล้วนๆครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับเพราะว่าสื่อมันเล่นถ้าเกิดสื่อใหญ่เล่นแตกกันแบบนี้นะครับโอ้โหมันฟังได้ยากมากมันออกได้2หน้าจริงๆครับนะเพราะว่าเวลานี้แมนยูอยากได้ไหม เราชัดเจนว่าแมนยูก็อยากได้นะครับ นักเตะอยากย้ายมาไหมนักเตะก็อยากย้ายมาเซี่ยงไฮ้ไม่ได้แบบว่าล้างตัวด้วยเซี่ยงไฮ้ก็คือ อนุญาตให้นักเตะย้ายแต่ว่าต้องไปแบบถาวรนะครับคือแมนยูอยากได้แบบว่า ยืมตัวไปก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเซ็นถาวรนะครับนะเพราะว่ามัน เหมือนกับต้องมองระยะยาวด้วยนะครับ นะอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับก็รอดูการตัดสินใจของแมนยูกันต่อไปนะครับในช่วง สัปดาห์นี้ครับว่าจะลงเอยอย่างไรครับ ซึ่งมันเป็นดีลที่วุ่นวายครับมันต้องรีบตัดสินใจนะฮะในเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เอามาหยิบยกพูดคุยกันวิเคราะห์กันนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ